ที่จังหวัดลำปางได้มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะ นายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐรัฐวิสาหกิจเอกชนและประชาชนจิตอาสาชาวจังหวัดลำปางร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเพื่อถวายพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคมที่บริเวณวัดปงสนุกเหนือและวัดปงสนุกใต้อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
ในวันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ เก้า พระมหากษัตริย์สู้ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐตลอดระยะเวลาของการครองราชย์ได้ทรงอุทิศพระองค์ให้แก่ประเทศชาติและประชาชนชาวไทยมาโดยตลอดทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการโครงการในพระราชดำริน้อยใหญ่กว่า ห้าพัน โครงการทั่วประเทศก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติทั้งได้พระราชทานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเป็นแนวทางให้อาณาประชาราษฎร์ได้ดำเนินชีวิตโดยใช้ความรู้และสติปัญญาเป็นภูมิคุ้มกันอีกทั้งยังก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนของประเทศนับเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีพระกรุณาธิคุณที่ปวงชนชาวไทยจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมตลอดกาลค่ะ